ไม่ไหว ดูตั้งแต่ต้นเนี่ย ดูคนเยอะแค่ไหนครับ อันนี้คือข้างนอกแล้วนะครับ มันเยอะเกินเลย ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน ก็ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามาเที่ยวชม งานลอยกระทงนะครับตรงจุดคลองแม่ข่า เดี๋ยว พามาชมบรรยากาศนะครับลอยกระทงที่คลองแม่ข่านะ คือตอนนี้ โอ้ไม่ว่าไปมุมไหนของเชียงใหม่นี่คือแบบ เต็มนะครับ ก็คือแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็ คนที่จะมา งานลอยกระทงนะครับเนาะ ดูดิ มุมไหนก็เต็มอ่ะ นี่นะ เออ ไปทางไหนวะนี่ คือการจัดงานแต่ละที่นี่คือแบบ อลังการมากอะ ก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศสักนิดนึงนะครับ ตรง สุดทางแล้วก็คือเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับ ตรง สะพานสีส้มนะเลยแล้วก็จะกลับ ก็คือบรรยากาศผู้คนนะครับเต็มไป แน่นไปหมดนะครับ นี่นะครับ
What is this festival about?
ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะ คนเยอะจนแบบ อาจจะได้เดินแค่ครึ่งทางก็พอแล้วนะ คือดู คนแน่นมาก คือการเดินก็คือต้องกระดึบกระดึบเอานะ คือเดินเร็วไม่ได้นะ เกิน แน่นทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ เต็มตลิ่ง เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะว่าคนเยอะแค่ไหนนะ คือแบบ แน่นนะขยับไม่ได้แล้วเนี่ย คนก็มาเรื่อยๆนะแต่เต็มนะ ลัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ก็ใครจะมาท่องเที่ยวก็เอา แนะนำเอารถเครื่องมานะครับไม่แนะนำเอารถยนต์มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดรถนะครับ โอ้ยมันจะถึงไหมนี่ น่าจะยากละ
ปิง ปิง ได้ไหม ชอบขาด ขาดก็พี่อัน60 บาทไม่ขาด
มันเยอะเกินเลย ไม่เดินดีกว่า กลับดีกว่า มันจะเกิดเลย มาเป็นเส้นนะ เยอะเกิน นี่คือวิธีลอยกระทงนะดูวิธีนี้ สูบน้ำขึ้นแล้วก็ลงไดโว่
ร้อยไปได้มันแบบไหลไหลไหลกันไหม
ยิ้มยิ้ม ของกูเรือล่มมัน
ที่ คือต้องบอกว่าคนเยอะมากๆแล้วก็ทะลักมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจากคลิปนี้แล้วนะจะพาไปชมที่ ประตูท่าแพเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้คือ ตอนนี้เอาวิธีกลับให้ได้ก่อนตอนนี้คือคนเยอะมากแน่นมากด้วย คือเราต้องเดินไปถึงสะพานโน่นนะ ถึงจะกลับได้อะ ฝั่งโน้นก็ไม่แน่นมากนะขากลับนะฝั่งโน้นไม่แน่นมาก คือถ้าเรา หลุดจากนี้ได้ก็คือว่า โอเคละ ก็คือคนเยอะจนเราไม่รู้จะ ระหว่างทางก็มีขายของนะขายของ ทุกจุดเลยนะแต่ว่ามัน ไม่สะดวกที่จะซื้ออ่ะเมื่อมัน เราต้องขยับตามผู้คนนะถ้าไม่ขยับก็คือมันก็จะติดเลย นี่คือกระทงนะ
มีเรากลับสะพานเนี่ย ได้แล้วแต่ว่า
ฟูจิ D2B สิงห์3ก229ยำโห ในพื้นที่คือการลอยกระทงอะคือไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่าเขาเน้นส่วนมากก็คือเป็นแบบมาท่องเที่ยวมากกว่านะ เดี๋ยวผมก็จะเดินมาชมถึงจุดนี้นะครับแล้วก็จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมในจุดอื่นๆของพื้นที่การจัดงานลอยกระทงของเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเดินมากกว่านี้คือผมว่าใช้เวลาเยอะแน่นอนเลย มา นี่ ไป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  ว้าวตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย เดี๋ยวดูทาง เดี๋ยว มันถึงไม่ได้หรอ นะครับ ก็งานก็ยาวนะระหว่างทางก็มีเต็มไปเลย แต่เราขอ พามาชมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่า บางคนมันเยอะจริงเดี๋ยวไปที่จุดอื่นแล้วมันจะ สายเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศของแม่ข่า งานลอยกระทง ดูบรรยากาศฝั่งโน้นนะคือคนแน่นนะ แน่นสุดทางอ่ะคิดดูแล้วกันว่าจะยังไงต่อ คือมันไม่ได้เนาะเอาแค่นี้พอละ มาชมบรรยากาศมาชมบรรยากาศแบบ คือสังเกตดูนะครับตรงในส่วนของการลอยกระทงนี่จะไม่เยอะมากนะ ตรงพื้นที่รอเนี่ยกระทงไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าหลักๆคือจะเป็นการมาท่องเที่ยวมากกว่านะครับ
ลำไยมี100กับ200ค่ะพี่ชิมดูมีหลายตัวให้กินใจเย็นๆแม่ค้าให้กิน
อืม
นี่เป็นมะม่วงหนึบอร่อยมาก
อืม อืม ก็คือหลักๆก็จะมาท่องเที่ยวมากกว่าที่จะมาลอยกระทงนะครับนะ
ไหนไม่ชอบแบบนี้ แต่เขาไม่ชอบ
อืม
ผัดโลนี่ยิ่งอย่างเดินขบวนนะ
มาล่าน่ากินนะ ครัวริมคลอง ย่าง เริ่มติด เริ่มติด Good idea. อืมฮึอืมฮึ คิดได้ว่ะ ไอ้ยะไอ้ยะ กระทงนี่ทรงดีนะ อือฮึ
ไปเดินนำกันต่อกันนะ
ก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับ ก็คือ บรรยากาศโดยรวมของพื้นที่การจัดงาน ยี่เป็งนะครับ ตรง คลองแม่ข่านะ ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้เกือบ ถึงละ เกือบสุด
เทศกาล
ต้องมาในวันที่มีเทศกาล
เล่นแล้วก็หลุดพ้นนะครับก็เกือบจะ สุดแล้ว ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับคือผู้คนก็คือเต็มแน่นนะครับ นี่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย คือมาเรื่อยๆนะครับใครมาท่องเที่ยวก็เอารถเครื่องมาจะดีที่สุดนะครับเพราะว่า ที่จอดรถคงไม่มีเหลือแล้วแหละไปในตัวของ ที่จอดรถยนต์นะเต็มหมดนะ ดูผู้คน โคตรเยอะเลย ไม่ไหวแล้ว ดูตั้งแต่ต้นเนี่ย ดูคนเยอะแค่ไหนครับ อันนี้คือข้างนอกแล้วนะครับ ฉันจะไปได้ยังไง
รอคิวให้หน่อยได้ก่อนรู้แถม
โอ้ยหลุดละหลุดละ คนเหนื่อยเลย มันเหนื่อยเพราะคนเยอะนะ ก็ในส่วนของบรรยากาศเนาะของแม่ข่า การจัดงานลอยกระทงก็คือเป็นเยอะมากๆนะครับ ก็ ในวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย